โอเค สวัสดีทุก คนกันด้วยแล้วกันนะ
Mirrored side of the map,
อยู่ผมวันไนท์แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม
the lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
League of Legends Wild Rift และตัวละครที่เรามาเล่นกันในวันนี้คือ yasuo ซึ่งผมจะเอาไป
Follow the wind,
โดยตำแหน่งที่ผมจะเอาไปเล่นนั่น คือ mid lane
but watch your back.
Minions have spawned.
คงไม่ต้องมาสอนกันเนาะว่าตัวละครตัวนี้เล่นอย่างไร เพราะผมเองก็ เล่นไม่เก่งคงไม่อาจ
I will follow this path until the end.
สอนพวก ท่านได้ แต่ผมบอกรายการที่คุณเล่น yasuo นะ อย่างหนึ่งที่คุณควรจำไว้เลยคือ yasuo คือตัวละครที่ไม่ต้องแทบไม่ต้องกลัวตัวอะไรในเลนเลย คุณแค่ทำการ last creep ไปได้บ่อยๆ แค่นั้นแหละ
I will not die dishonored.
กลับบ้านเลยเหรอ รีบไปเปล่า เขากลับแล้วก็กลับอะ ไม่กลับดีกว่า ของยังไม่แทบไม่ได้อะไรเลยถ้ากลับตอนเนี้ย แกแล้วแต่
Sleep is my weakness.
ไม่น่าซ่าเลยกู
I will not forget who I am.
น็อกอัพไป
I will not die dishonored.
เราก็เริ่มกดเขาได้นะทั้งที่ตัวละครเราอะเสียเปรียบ แต่คือเขาเล่นไม่เป็น
Enemy slain.
อันนี้คือผมลองอัดจากมือถือผมนะ ไม่แน่ใจว่ามันจะดีกว่าอัดในคอมหรือเปล่า เพราะในคอมผมว่าผมเห็นพวกท่านมีผมเห็นหลายๆผมเห็นตอนผมอัดอะ มันมีปัญหาไง ก็เลย ลองเปลี่ยนบรรยากาศมาในมือถือแล้วกันเผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้น
One step ahead of the past.
ลองครับ มาตะยีได้ไหม
You have slain an enemy.
เออ นั่นแหละ สวยพี่สวย อันนี้คือผม
People keep running into my blade.
ซื้อ skin มานะ ถ้าเกิด
I will follow this path until the end.
หลายๆคน สงสัยบอก เอ้ยผมได้ skin มาได้ไง คือผมเติมมา แต่ rate การเติมเกมนี้ไม่ต้องห่วงอะ เติม500ก็ได้ skin สวยๆแบบนี้มาใช้ละ ถือว่าถูกกว่าหลายๆเกมอะนะ เกม MOBA ปัจจุบันที่เราเล่นเต็มที่ก็เอา skin อย่างถูกเลย300อ่ะ อันนี้คือ300ได้ไอ้นี่แล้วนะ เออเนี่ยคือถ้าคุณเติม 300เนี่ยคุณได้ตัวนี้แล้วนะ
This blade never gets any lighter.
skin เนี้ย ผมว่าดีด้วย ขอกลับก่อนแล้วกัน จะไปซื้อของ
Ally slain. Enemy double kill.
I will not forget who I am.
double kill เลยข้างบน
Ally slain.
Don't start when I'll finish. I will follow this path until the end.
Top turret is under attack. You have slain an enemy.
เล่นปะล่ะมาตีเอาปะล่ะ
I alone decide my fate. Sleep is for the weak.
มาสเตย์
Enemy slain. Enemy slain.
อะไรวะหน้าซา ซากิโยะ
I will follow this path until the end.
เนี่ยเราแทบไม่ต้องกลัวใครเลยเว้ยในเลนอะเราชนได้หมดเลย ด้วยความที่ตัวละครเราได้เปรียบด้วยแหละมันเลยชนได้กันหลายๆตัว
The dragon has spawned.
Start.
แต่ถ้า โดนขนาดนี้ก็ต้อง
Bottom turret is under attack. Ally slain.
Did you look?
Enemy slain.
No more running.
โอเคครับ ถามว่าทำไมผมเล่นได้ขนาดนี้ถ้าเกิดมีคนถามนะต้องบอกว่า แพ้เยอะเหมือนกันนะกว่าจะคล่องได้ขนาดเนี้ย คือเล่นตาแรกคือไม่เอาอะไรเลยอะ skill คือแบบ บอกตรงๆว่ายอมรับเลยตัวนี้เล่นยากยากมาก อะ
Enemy slain.
One step ahead of the pack.
มันคือหนึ่งในฮีโร่ที่แบบต้องอาศัยจังหวะอาศัย combo อาศัยทุกอย่างอะที่คุณนึกออกอะ คือคนเล่นต้องมีทักษะ skill play ที่สูงมากเว้ยคือผมไม่ได้ล้อเล่นนะเว้ยตัวมันเล่นยากจริง ถ้าเกิดใครลองมา เล่นเองจะ
Just looking
Killing
เข้าใจเลยตอนนี้เล่น
for a road home.
spree.
ยากมาก จังหวะต้องเป๊ะทุกอย่างต้อง perfect หมดอะการเข้าอะ และอีกอย่างคือต้องคำนวณได้ว่า skill เราจะพอไหมหรืออย่างการพุ่งอะไรเงี้ยเราจะทำได้ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
I'll give you the easy way.
โอ้เสียดายนะก็ไม่โดน ขอลองแล้วกัน เอาป่ามาตี
Attack the dragon.
I will not forget who I am.
Rampage.
มาดีมาตีก็มา ตีเถอะ
On my way.
People keep running into my blade.
Group.
I alone decide my fate.
Your team has slain the dragon.
สวย
For a road.
มาสเตย์อยู่กลาง
Enemy slain. The Rift Herald has spawned.
เราสู้ ได้อยู่แล้วล่ะ สบายสบาย
Enemy slain.
I'll give you the easy way out.
กางโล่ไว้รอเลย โดน knock up
First turret destroyed.
เอาวะทำลาย tower แรกไปได้
One step ahead of the past.
แล้ว First tower destroy เปล่าวะ ฟังถูกไหม กลับไปที่ของแป๊บ
Justice.
Enemy slain.
That's a pretty word.
มา มาสเตอร์ยีเหรอ มาเลย
I will not die dishonored. One step ahead of the past.
โอ้แม่งไม่กล้า
You are unstoppable.
No more running. Just looking for a road home.
Killing spree. Double kill. Rampage. Enemy turret destroyed.
I alone decide my fate.
โอเค ปิดไอ้เชี่ยนี้ได้ อยู่ มาลึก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 
One step ahead of the past.
Strike quickly! Unstoppable.
Blade never gets any lighter.
Killing spree.
แบบ
Enemy turret destroyed.
ไปกลางแล้วจ้า อิชอิช
I will not forget who I am.
ต้องรีบไปกลางก่อน อันนี้เป็นการแบบเรียกว่าไงอะแบบประมาณ นี้ทำให้ตัว
I will not die dishonored.
เองเด้ง
Your team has slain the Rift Herald.
ถึงเวลาตายเจ้าแล้ว อิชะอิช
Your turret is under attack. Dominating. You are dominating. Unstoppable.
Don't start what I'll.
Enemy slain.
ไม่ตายเสียดาย ชิป
This blade never gets any lighter.
โอ้โห ใครไปตีนั่นมาวะน่ะไวเกิน อีกแหละ ยอมแพ้เก่ง
I'll give you the easy way out.
Enemy turret destroyed.
ว้าว เป็นไงบ้างฮะ
Victory!
yasuo อันนี้ก็ กว่าจะมาได้ขนาดนี้คือแพ้ไปเยอะพูดตรงๆว่าแพ้ไปเยอะมากกว่าจะเล่นได้ดีขนาดเนี้ยกว่าจะกดเลนได้รู้ว่าตัวเอง คือตอนแรกที่ผมเล่นอะมันยังแบบมีกล้ากลัวไงหลังๆเล่นโอเครู้แล้วว่า yasuo ต้นเกม damage skill หนึ่งแม่งแรงมาก เอาง่ายๆคุณสู้ได้เลยเว้ยต้นเกมเปิดมา skill หนึ่งอะไม่ต้องกลัวแพ้เลย แบบ แทงเลยอะเอาง่ายๆคือแบบเปิดได้เลยตั้งแต่เลเวลแรกอะมันค่อนข้างชนได้กับทุกตัวทุกตัวจริงๆที่มันชนแล้วแพ้มีน้อยมากเว้ย แนะนำให้คุณชนได้เลยอะ โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไว้แต่เพียงเท่านี้กันนะบ๊ายบายสวัสดีครับ